สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Transfer นะครับหรือการถอนเงินนะครับจากบัญชี e-wallet เนี่ยเข้าสู่บัญชีธนาคารของเรานะครับสำหรับสมาชิกหรือนักธุรกิจ JIFU ทุกท่านนะครับที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะมีคอมมิชชั่นเนี่ยเข้ามาในระบบนะครับของ e-wallet นะครับเราสามารถกดถอนออกมาได้โดยเข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับก็วิธีง่ายๆนะครับเข้าไปใน Back Office หลังบ้านของเรานะครับแล้วก็เลือกไปที่ JIFU Wallet นะครับกดปุ่มสีเขียวนะครับที่เขียนว่า Go to Detail นะครับจากนั้นเนี่ยฟังก์ชันด้านบนเนี่ยนะมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเลยนะครับซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยผมได้สอนวิธีการเพิ่มบัญชีธนาคารเนี่ยเข้าไปใน Back Office e-wallet ของเรานะครับรอบนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการ Transfer หรือการถอนเงินนะครับออกจากตัว e-wallet ให้เราเลือกที่ Transfer ตรงนี้นะครับดูเมาส์ผมนะครับกดเลือกที่ Transfer ครับ ในระบบเนี่ยจะบอกเลยว่าในแต่ละครั้งเนี่ยจะถอนเงินสูงสุดได้ที่ 25,000 เหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 900,000 เนาะนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็ให้มาดูนะครับในส่วนต่างๆนะครับของตัว Transfer ได้เลยนะครับ ตรง From Account ตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้น e-wallet อยู่แล้วนะครับ โอเค จากนั้นมาดูส่วน Balance นะครับ สมาชิกที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีคอมมิชชั่นเข้ามาใน e-wallet แล้วเนี่ย ตรง Balance นะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับยอดคอมมิชชั่นของท่านสมาชิกเลยนะครับ ซึ่งบัญชีนี้นะครับเป็นบัญชีตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าเป็นของท่านสมาชิกเนี่ย ตรงนี้จะมียอดขึ้นมาเลยนะครับ อาจจะเป็นยอด100เหรียญ200เหรียญ1,000เหรียญ10,000เหรียญนะครับ25,000 เหรียญนะครับ ก็จะมียอดขึ้นตรงนี้มาเลยอัตโนมัติ ถ้าเราต้องการถอนนะครับ เราก็ใส่ยอดไปเลยนะครับ อาจจะเป็น100เหรียญนะครับ200เหรียญ หรืออาจจะเป็น1,000เหรียญตามยอดที่ทุกคนมีใน e-wallet ทั้งหมดนะครับ สมมติว่าเราต้องการถอน100เหรียญ มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ตรง fee เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็น15เหรียญ ถ้าเราถอน100เหรียญเนี่ย เราก็อาจจะได้ประมาณ85เหรียญ ตีเงินไทยก็ประมาณ 3,000 ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นนะครับให้เรามาดูตรง you will receive ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นยอดที่มันหัก15เหรียญมาแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะ มันก็ยังไม่มียอดหักนะครับ พอเราเช็คข้อมูลทุกอย่างครบแล้วนะครับ ให้เรามาที่ to account ตรงนี้นะครับ ให้มาเลือกบัญชี เราก็มาตรงที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกบัญชี ถ้าท่านสมาชิกเนี่ยเพิ่มบัญชีธนาคารเนี่ยเข้าไปในระบบของ JIFU Wallet แล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราคลิกตรงนี้มันจะมีบัญชีของเราขึ้นมาเลยนะครับ เป็นชื่อนาย A นาย B นาย C มันจะขึ้นมาเลย พอเราเลือกนะครับช่องนี้นะครับช่องยาวๆตรงนี้นะ เราเลือกบัญชีธนาคารที่เราจะให้ e-wallet เนี่ยโอนเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย จากนั้นเนี่ยให้เรากดตรงคำว่า transfer เลย เป็นอันเสร็จสิ้นครับ มันก็จะเด้งนะครับเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้ปกติเลยนะครับ แล้วก็จะมียอดการถอนหรือการ transfer เนี่ยโชว์ขึ้นมาเลยว่าเงินเราเหลือเท่าไหร่ แล้วเราถอนไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนนะครับเงินเนี่ยที่เราถอนนะครับจากตัว e-wallet นะครับเข้าสู่บัญชีธนาคารในไทยของเราเนี่ยอาจจะต้องรอประมาณ 2-3 วันทำการ เงินก็จะเข้าบัญชีของเรานะครับสำหรับขั้นตอนเนี่ยในการ transfer หรือการถอนเงินจากตัว JIFU e-wallet เนี่ยเข้าบัญชีธนาคารของเราเนี่ยก็มีตามนี้เลยครับ ขอบคุณครับ